เอ
ไปเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
๋
เฝ้าเฝ้าไปเลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เอ
เอาเข้ามาเข้ามาแล้วเขา
๋
มาอะไร
ก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป มาแล้วก็ไปเดินเป็นวงกลมอุ้ยอุ้ย
เพลงอะไร
แต่งเมื่อกี้เหรอ
นี่เพื่อน
โอ๊ยอ่ะ
คุณแจ้ง
ไม่เป็นไร
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
อ๋อ
สวยมากสวยมากเพื่อนสวยมากเพื่อน
ฮะ เพื่อนทำอะไร เพื่อนช่วยตัวเองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นคนช่วย
ทำไมทำไมมันลามกจัง
เขาไม่ได้ช่วยตัวเอง
เฮ้ย ไม่มี
เฮ้ย
คิดมาก เขาช่วยเหลือตัวเอง
คิดมากอีกแล้ว
ช่วยเหลือตัวเอง
ด้วยการดิ้น
เอ๋คุณไอริสไปเอ
ไอ้ไอ้เห็นฉันแล้วเห็นฉันแล้วอ้าเจ็บนะ
๋
โอ๊ย
เจ้าหมาบ้า
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย อย่านะ
เอ้ย
อย่าเมเต
กูได้ใส่
เฮ้ยเขาไม่ตามเขาไม่ตาม
ฉันช่วยอ่อนโยนกับ Reilim ด้วยนะคะ
กับ Reilim ด้วยนะ
เออ อ่อนโยนกับ Reilim ด้วยนะ Reilim ยังไม่โดนแขวนมันเป็นครั้งแรกของ Reilim
เออ
อ่อนโยนกับ Reilim หน่อยนะเออ
เออไม่ได้เก็บเออ
อะไรวะเนี่ย
เอ้าลืมอ้า
อะไรอ่ะ
เขาได้ฟันคุณ Reilim แล้วฟันแล้วทิ้งด้วยน่ะดูดิ
ใช่ฟันละทิ้งไม่ยอมรับผิดชอบมารับผิดชอบก่อนเฮ้ยเขาไม่รับผิดชอบจริงๆด้วยอ่ะคุณเจ
ไม่นะ รับไม่ได้วะ
เขาไม่รับผิดชอบ Reilim อ่ะดูดิ
รับไม่ได้ เออจ้า
เออเขาไม่รับผิดชอบแล้วเขาใส่เขาเขานึกขึ้นได้มันขึ้นได้
ใครใครมาเอาไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
ในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
เครียดว่ะ
เย้ Reilim
อ้าเจ็บมากเลยโดนแขวนแล้ว
โดนแขวนเหรอ ส่วนมันน่ะ
เฮ้ยไม่รักกันแล้วเหรออ๋อไม่เคยรักกันมาก่อนเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
โอ้ยซีนดราม่าเฉย
เอ้ยเอาเรื่อง
เจ็บนะคะคุณเซ
โอ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
อะไรจะเสร็จอะไรจะเสร็จ
เอ้ย
จะเสร็จแล้วค่ะคุณ
นี่จะเสร็จเฉยเลย
เกลียดอะเกลียดนาง
เจ
งงแล้ว
พวกนี้ โอ้ยเกลียดเธอจริงๆเลย
ไม่ถึงปั่นเครื่องไง ถึงครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็
เอ๋
จะเสร็จแล้วค่ะคุณเจ
ช่วยอ่อนโยนด้วยนะคะ
เอ๋
ไอ้ที่จะทำความฝันของทุกคนให้เป็นจริงด้วยการซ่อมเครื่องสุดท้ายให้ผ่าน
ว่าเป็นโปโปะ
หรือว่าปะเปาโปะ
พูดเดี๋ยวจะจะ
มันต้องเปิดไมค์มาพูดจริงๆอันนี้ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงไม่ได้จริงไม่ได้จริ
อ้า
ง
เรนิมเรนิมมองเท่งแล้วแน่นอน
ไปแล้วกูแล้วรีบโดนไปโดนไปได้ไรอ่ะ
ไอ้เรนิมไม่มีทางเลือกแล้วคุณเซ Reilim จะลอยแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้
เธอ
จะลอยแล้ว
โดนชมเยอะเหรอ
ไม่นะ
โดนชมเยอะ
จะโดนฟันแล้วทิ้งแล้วอ้า อ้า
นั่นแหละ
ไอ้จะปั่นให้เสร็จ
โดนเกาหลัง
ไอ้จะปั่นให้เสร็จ
เออ
พูดแห่งดาวแมวที่จะทำความฝันของทุกคนให้เป็นจริงในก็ไอเองค่ะ
ดาวแมว ไอริส
พูดถึงดาวแมว
Reilim ไม่ไหวแล้ว Reilim ไม่ไหวแล้ว Reilim มาตาเบ้ไอโกะลอยละล่องลอยละละลอยแล้วค่ะ
จริงตอง
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ไปแล้วนะ
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
มันบันเทิงจัง
ไปแล้วนะทุกคน
เฮ้ยมันจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสร็จอย่า
ยัย
เสร็จแล้วเหมือนกันเหรอ
เพิ่งเสร็จอย่าเพิ่งเสร็จเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องไม่เสร็จแบบนั้นแหละ
เสร็จแล้ว
เราต้อง กักเอาไว้ก่อน
มันเสียว
เอ้ยคุณไอริส
มันทำอะไรกันเยอะแยะมันเสียวนะ
มันเสียวนะ
คนเดียวก็พอแล้วไปดีกว่าประตูประตูไอ้
เออ
โอ้
ที่สี
เนอะ
เฮ้ยเสียวไหมคะ
อุ๊ยอะไรกัน
เสียวค่ะ โอ้ย
ไปถึงแบบว่า
ยังไม่เข้า
อย่าลงง่ายเลย
อุ้ยแสดงว่าห้องนั้นเขาทำกันรุนแรงมากเลยคุณเสียงคุณไอริสหลงมาก
อ๋อเฮ้ยนี่ท่อท่อคุณเอลิสท่อจำท่อไว้นะคะ
เขาเขาอยู่ไกลมาก
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
อย่าอย่าไม่ตี
เสียวหลงเลย
เสียวอีกแล้วเหรอ
เสียวหลงเปล่า
เสียวง่ายจัง
ไหนวะเนี่ย
หยุดนะอย่าไม่ตี
อย่ามาแตะอย่ามาแตะนะ
อย่ามาแตะอ้า
ปั่น
ไม่เกือบเสร็จพอแต่ไม่เสร็จ
อ๋อไว้เกือบเสร็จ
ใช่ไหมแบบเกือบเสร็จเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
งั้นก็หยุดเลย หยุดเลยหยุดแล้วหยุดนะ
ฮิวกันก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ประมาณตรงนี้แหละใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน
หยุดเลย แล้วไงอ่ะ
ฮิวก่อนฮิว
ฮิวฮิวคุณเซก่อน
จะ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 
ลีลามาก
เครียด
เครียดมาก
เขาบอกว่าน้องเดินมาแล้วมองหน้าเราแบบดูเลยวะ <laughs> ไม่นะ เสียง เราไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนแม่งยังเอาขอโทษค่ะเพื่อนเขายังเอาเลยอ่ะ
เพื่อนไม่อะ
คือรอแทงหลังรอแทงหลังแล้วโดดลงท่ออ่ะคืออะไรอ่ะคือโคตรเก่ง
เพื่อนอะไรมึง
แชมเปี้ยน
นี่เธอเป็นไรเนี่ยเธอซาเวจอะ เพื่อนแม่งอย่างเอา
เอ้ยยังเอาอ่ะ
เอ้ ย เรลิแม่งอย่างเอาอ่ะเอ้ย
อย่าแซวนะ